ไม่มีหรอกพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น แต่เราสามารถเป็นพ่อแม่ที่ทำให้ลูกมีความสุขได้ ไม่จำเป็นต้องดีที่สุด หรือสมบูรณ์แบบที่สุด ก็มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะลูกจะมีความสุขที่สุด เมื่อได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ คนที่เขารักที่สุด คนที่เขาไว้ใจที่สุด ถ้าพ่อแม่มีความเข้าใจในตัวเขา รับฟังในตัวเขา อยู่ตรงนั้นในเวลาที่เขาต้องการ มีอ้อมกอดที่อบอุ่นให้ลูก นั่นแหละจะทำให้ลูกนั้นติดเรา และลูกนั้นไว้ใจเรา ลูกจะไม่อยากหาใครมาทดแทนพ่อแม่ได้อีกเลย ถ้าเกิดเรามีความรักให้ลูกที่เพียงพอ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ